ปี 62 นะฮะปีช่วงที่นายกรัฐมนตรีมีการเปลี่ยนแปลงจนตอนนี้ก็มา
ค่ะ
66 ก็เลยเปลี่ยนหัวใหม่มาดูกันวันนี้เริ่มต้นที่บัญชาคามินยุคแสนสำราญนี
อ๋อนี่ต่อไปจะเป็นชื่อการ์ตูนนี้นะว่าเป็นยุคแสนสำราญ
่ ใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณใหญ่เล่าการ์ตูนนี้ก็จะเป็นยุคแสนสำราญต่อเนื่องยาวๆไปจนกว่าคุณเศรษฐาจะหมดหน้าที่นายกอ่ะ
อ๋อ อ๋อกูว่าแล้วนี่จะไม่ใช้คำนี้แล้ว
จะไม่ใช่คำนี้แล้วฮะ
ค่ะเพราะว่ามีการเปลี่ยนป้ายแล้วนะคะนี่ค่ะคนที่มาดึงป้ายออกค่ะป้ายที่มีคำว่ากูว่าแล้วออกเนี่ยนะคะหน้าตาคล้ายๆคุณลุงนะคะ
นี่
ดูเหมือนลุงตู่แหละดูดิให้โฟกัสที่สีหน้าก่อนเห็นไหม
ค่ะ สีหน้าเป็นยังไงคุณว่ารู้สึกยังไง
รู้สึกไงนะชู3 นิ้วเนี่ยอันนี้คือท่าประจำลุงตู่นะ
คุณลุงรู้สึกยังไง 3 นิ้วแบบ I love you นะคุณต้องพูดให้ชัดนะ
<laughs> ชู3 นิ้ว ชู I love you แล้วก็หน้าแบบว่ากูแล้วเดิมมันจะเป็นกูว่าแล้วแล้วดูเป็นลายพรางทหารเลยนะ
ค่ะ ใช่ใช่
<laughs> ลายพรางเลยนะกูว่าแล้วเปลี่ยนป้ายแล้วฟื้บ
อ๋อเปลี่ยนยุคแล้ว
แล้วบอก9 ปีแล้ว
ยุคแสนสำราญชื่อเดียวกับชื่อสะพานเลย
<laughs> ใช่
<laughs> แต่ยังเป็นบัญชาคามินเหมือนเดิมค่ะ
ยังเป็นบัญชาคามินนะบอก 9 ปีแล้วได้เวลาเปลี่ยนแล้วแล้วคนที่มาเปลี่ยนป้ายจากกูว่าแล้วเป็นยุคแสนสำราญก็คือคนนี้แหละฮะที่ชู
ค่ะ
I love you เนี่ย <laughs> ดูสีหน้าสีตา
ค่ะ เพิ่งอำลาตำแหน่งอย่างเป็นทางการไปด้วยอ้าวก็ติดตามนะคะว่าการ์ตูนยุคแสนสำราญนี้จะจัดจ้านแสบซวงแสบสันเชื่อว่าไม่น้อยลงกว่าเดิมหรอกนะ
นี่แหละ มีแค่นี้แหละวันนี้บัญชาคามินมีแค่นี้เอง
<laughs> เอาเพิ่มเติมหน่อยนะยังมีการ์ตูนคอลัมน์อื่นอยู่นะคะเศรษฐกิจเศรษฐกวนค่ะ
นะ
โดยเงานะคะอ้าวเมื่อปี51นะคะ
ครับ
เฮ้เราหนีคดีออกมาจากไทยได้สำเร็จแล้วผู้ชายคนหนึ่งค่ะหนีออกลอดไปทางช่องทางธรรมชาติเนาะมีคำว่าชายแดนไทยอยู่ผู้ชายหน้าเหลี่ยมค่ะนะพอออกไปปุ๊บพูดประโยคนี้จบปุ๊บนะมีมือค่ะมาเบิดกระโหลกเลยบอกว่านี่แน่หนีคดีออกมาได้สำเร็จ เอ้าคุณเป็นใครมาตบกระบาลผมทำไมเนี่ยนะคะผู้ชายคนนี้ถามไปคนที่บอกว่านี่แน่หนีคดีออกมาได้สำเร็จแล้วเพราะเองแท้ๆแทนที่เรื่องจะจบแบบง่ายๆทำให้ข้าต้องระหกระเหินตั้ง15 ปี แล้วมาดูค่ะเขาคุยกับใครนะคะ อัวทักษิณจากปี 2566 ก็เป็นคนมาคุยกับตัวเองในอดีตไงหน้าเหลี่ยมเหมือนกันนะถ้าตอนนั้นตอนนี้เขาอาจจะคิดย้อนกลับไปก็ได้ว่าถ้าตอนนั้นไม่หนีนะคงไม่ต้องระหกระเหินลำบากชีวิตติดคุกใบใหญ่ตั้ง15 ปีเนี่ยนะคะถ้ายอมติดคุกตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยก็คงเหมือนวันนี้แหละค่ะเหมือนตอนนี้แหละนะคะอัวทักษิณจากปี
ครับ
2566 ย้อนไปเบิร์ดกัน
นี่ผู้มาก่อนการนะฮะ
โหลก <laughs> ค่ะ
หน้าสี่เหลี่ยมยังไงก็ยังเป็นสี่เหลี่ยมวันยังค่ำนะฮะ
นะนี่เศรษฐกิจเศรษฐกวนค่ะต่อที่การ์ตูนเรื่องยาววันจันทร์เนี่ย เรื่องสไปเดอร์แมนงงเรื่องอะไร
งงอะไร
นี่ signature ของสไปเดอร์แมนก็ตะกายตึกใช่ไหม
ใช่
ตะกายตึกอยู่ค่ะปีนอยู่นะคะปรากฏว่าเหมือนมีคู่แข่งค่ะเอ้าใครละปีนได้เร็วกว่าสไปเดอร์แมนนะคะสวมชุดสูทค่ะปีนขึ้นไปปรากฏว่าไม่ได้มีคนเดียวค่ะมาเป็นหมู่คณะเลยนะคะหลายคนเข้าสไปเดอร์แมนงงค่ะงงหนักเลยแล้วก็ถามเฮ้เฮ้พวก
ปีนป่าย
you รีบตายไปไหนกันนี่
นี่ปีนที่ไหนเนี่ย
ตึกสักตึกละค่ะ
สักตึกหนึ่งอ่ะ
ใจกลางแยกราชประสงค์
มีกี่ชั้น14ชั้นป่ะ อุ๊ย
นี่ไงสไปเดอร์แมนถาม you จะรีบไปไหนกันกลุ่มคณะนี้เขาเลยตอบว่าอ๋อไปชั้น14ขอเก้าอี้รัฐมนตรีนะนี่ไงโผล่มา
ดูมีคนนอน อยู่นะนี่ดีนะนี่ในโรงพยาบาลยังมีคนนอนอยู่เนี่ย
ใช่ ก็น่าจะเป็นจุดประสงค์จุดมุ่งหมายของกลุ่มคนที่ปีนขึ้นไปนั่นแหละค่ะในห้องนั้นเนี่ยโอ้โหเนี่ยสไปเดอร์แมนงง
ครับ อ๋อมีคนปีนเก่งกว่านะก็คือบรรดาอะไรอ่ะท่านผู้ชมก็คิดเอาเองแล้ว
น่าจะหายงงแล้วนะ เขามีแรงจูงใจ เขามีแรงจูงใจต่อที่การ์ตูนออนไลน์นะคะอีกหนึ่งเซตกันบ้างวัดตูนค่ะ นี่ เป็นหลักเป็นข้อเท็จจริงก็ว่าได้เนาะวันอาทิตย์คิดเยอะนะคิดเรื่องอะไรบ้างเป็นท่อนสูงค่ะท่อนไม้สิเนาะที่โดนตัดละนะ
ครับ
ซ้ายสุดเนี่ยเป็นคำว่าคนจน ส่วนขวาเนี่ยเป็นคำว่าคนรวยแล้วซีกตรงกลางนะที่มีไม้เนี่ยมาผ่าตรงกลางระหว่างคนจนกับคนรวยคืออะไร
นี่ผมต้องเอียงคออ่านนะเนี่ย
ใช่ใช่คืออะไรค่ะเขาบอกว่าความแตกแยกเหลื่อมล้ำคือนักการเมืองมีเงินมีอำนาจ นี่ไงให้คิดตามเลยนะคะ
คนจนนะ
ยิ่งทำให้ความเหลื่อมล้ำนี่ชัดเจนขึ้นไปอีกนะคะนี่คือ
เหมือนซีกหนึ่งใช่ไหมซีกหนึ่งคือฝั่งที่เป็นคนจนอีกซีกหนึ่งคนรวยและไอ้ตรงกลางเนี่ยที่มาเป็นตัวที่ทำให้แตกแยกและเหลื่อมล้ำก็คือใครโอ้โหชัดเจนเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ใช่นักการเมืองนะคะแล้วก็มีเงินมีอำนาจก็ทำให้ทุกอย่างแบ่งชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ
โอ้โห โอ้จริงการ์ตูนสื่อมากเลยทั้งที่จริงๆดีๆเนี่ยที่หลายคนคาดหวังว่ามันก็มีนะแต่ว่าภาพที่ออกมาเนี่ยคือการ์ตูนเนี่ยสื่อได้ดีนะครับ